พระสมเด็จเนื้อโทนนี้นะครับเป็นเนื้อที่ สร้างขึ้นใน ยุคกลางเป็นพระที่ มีส่วนผสม ที่ยัง คือหาความลงตัวของ ของส่วนผสมอยู่นะครับ จึงอยากจะ นำมา ให้บรรดา เพื่อนๆญาติธรรม ที่สนใจใน พระสมเด็จนะครับก็อยากจะให้ดู เนื้อพระสมเด็จ ให้ชัดๆนะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับถ้าเรามอง ว่าทำไมสีของ สีแดงนะครับเม็ดแดงจึงออกมา เป็นสีแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าการ ที่ มีการส่วนมีส่วนผสมของการ ผสมน้ำมันนะครับ ก็เลยทำให้ เนื้อของ องค์พระนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ ฉ่ำ มองไปแล้วก็คือฉ่ำไปในเนื้อทุกส่วนนะครับด้วยเหตุผลตรงนี้ ก็ทำให้ สีของ สีแดงนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ายังค่อนข้างจะใหม่ แต่ก็ จะเป็นอยู่แบบนี้ไปตลอดนะครับ สำหรับ พระสมเด็จองค์นี้ได้มา เมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อย สามสิบหก นะครับณปัจจุบันนี้ก็ผ่านไปแล้ว ก็ประมาณสามสิบปี ก็ยังอยู่ในสภาพที่ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสำหรับ เนื้อของพระสมเด็จองค์นี้ เนื้ออยู่ใน สีแบบไหนลักษณะแบบไหน ก็จะอยู่ ลักษณะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ไม่มีอะไรที่ ที่แตกต่าง ออกไป ก็จะเห็นได้ว่า คราบขาวๆที่ขึ้นนะครับก็จะเป็น คราบของแป้ง ที่จะผุดขึ้นมาจากองค์พระ ไม่ได้เป็นคราบที่เป็นแป้งโปะนะครับก็หมายถึงว่าจะมีการ ผุดขึ้นมา จากเนื้อขององค์พระนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ นำมาฝากเพื่อนๆให้ ชมกันนะครับ เป็น เนื้อมวลสารนะครับ ที่ สร้างขึ้นมาแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมัน ที่ ค่อนข้างจะเรียกว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีเนื้อฉ่ำอยู่ตลอดเวลา อย่าง เนื้อฉ่ำอย่างนี้นะครับทำให้ มวลสารต่างๆ ก็จะมีลักษณะที่สดชื่นหรือสดนะครับเป็นลักษณะที่มวลสารก็คือคล้ายๆกับ มวลสารสด สำหรับเนื้ออย่างนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ ได้มาทั้งหมด หก หกองค์ด้วยกันนะครับ แต่ก็มี เพื่อนๆ ที่ มีความเคารพศรัทธา อยากจะได้พระสมเด็จไปครอบครองก็ขอเช่าบูชาไป แล้วหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งก็ เห็นว่ามีความ ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะได้แล้วบารมี ของเขาถึงพอดีนะครับ ก็ ให้ไปในช่วงเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับที่ให้ไป แต่เป็นพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับเป็น เป็นพิมพ์ใหญ่ อีกพิมพ์หนึ่ง ไม่ใช่ เป็นพิมพ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราดู จาก มวลสารขององค์พระนะครับถ้าเรามีการส่อง ซูมส่องดีๆนะครับเราก็จะเห็น ว่าจะมีความเก่าอยู่ในตัว นะครับ ไม่ใช่พระใหม่ เป็นพระที่มีลักษณะที่มีเนื้อฉ่ำอยู่ตลอดเวลา ทำให้ เนื้อขององค์พระเหมือนกับเนื้อที่สดๆนะครับ ก็ จะได้นำมาให้ชม อีกห้าองค์อีกสามองค์เอสี่องค์ที่ยังเหลืออยู่นะครับก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ